เอาละครับผม วันนี้ก็จะมาสอนทำป้ายทะเบียนญี่ปุ่นกันนะครับ หลายคนคงทำเป็นแล้วแหละ แต่ผมจะมาสอนในฉบับของผม อย่างแรกเราก็หาสติกเกอร์สี่เหลี่ยมที่สามารถทำเป็นป้ายได้ ผมแนะนำเอาสี่เหลี่ยมตัวนี้เลือกเป็นสีขาว จากนั้นก็วางไปเลย แล้วเราก็ก๊อปอีกทีเป็นสีดำ จากนั้นก็ย่อมันลงมานิดหน่อย ให้มันเป็นขอบเล็กๆ แล้วเราก็ก๊อปอีกทีให้เป็นสีขาว แล้วก็ย่อมันลงมาอีก มันก็จะได้ขอบสีดำและตอนนี้ แล้วเราก็ไปหาตัวหนังสือญี่ปุ่นมา ใครมีแป้นพิมพ์ก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ แต่ผมไปหามาไง จากนั้นเราก็ก๊อปตัวหนังสือตัวเก่านะครับ เราจะทำให้ตัวหนังสือมันคมชัดมากขึ้น สังเกตได้เลยนะครับว่าตัวหนังสือมันคมชัดจริงๆเห็นไหม เพราะบางคนทำไม่เป็นไง บางคนย่อเล็กแล้วทำไมมันไม่ชัด มันจะเห็นลางๆใช่ไหมครับ เห็นไหม ผมก็จะมาบอกทริคเลย
อยากจะกระซิบว่าทริคนี้ไม่มีช่างไหนบอกเลย เพราะว่ามันเป็นความลับของช่างไง แต่ผมก็มาเปิดเผยแล้ว
แล้วก็อย่าลืมทำให้ตัวหนังสือมันเป็นสีเขียวด้วยล่ะ อย่าลืมก๊อปสีโค้ดไว้ด้วยนะ ผมจะ insert ภาพ before กับ after ให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ทำให้ไม่ชัดกับคนที่ทำให้ชัด เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายจะไม่ชัด แต่ด้านขวามันจะคมชัดกว่าถ้าทำตามผม พอเราทำตัวเลขตัวหนังสือเสร็จแล้วก็จะมาใส่เหมือนน็อตนะครับ เป็นน็อตจับป้ายทะเบียนกับรถ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน จากนั้นผมก็จะเพิ่มเงาให้กับป้ายทะเบียนนะครับ เพื่อให้มันจะดูแบบสมจริงมากขึ้นไง ใครจะใช้เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นสีเขียวดีกว่า แต่ผมจะทำสีดำ แบบว่าเขียวด้านล่าง ดำด้านบน พอเราได้ความเข้มความจางของเงาเสร็จแล้ว เราก็จะมาก๊อปตัวหนังสือตัวเก่านะครับ จากนั้นเราก็เลือกเป็นสีขาว แล้วเราก็กดซ้อนให้มันอยู่ด้านล่างสุดของตัวหนังสือนะ ถ้าล่างสุดกว่านั้นก็จะไม่เห็นตัวหนังสือแล้ว เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นแบบว่าผุโผล่ขึ้นมาไง แล้วเราก็ทำให้มันเป็นตัวหนา จากนั้นก็ขยับมาด้านขวาหรือว่าซ้ายหรือว่าล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ใจคนชอบเลยว่าจะให้มันโผล่แบบไหน แต่ผมก็จะให้มันไปด้านซ้ายแล้วก็ด้านล่างนะครับ ให้เราทำแบบนี้กับตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่สอนทำป้ายทะเบียนเฉยๆ เพราะผมยังคิดไม่ออกว่าจะทำคาร์บอนรถอะไรดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ
แล้วเจอกันใหม่ครับ